อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดี สบายดีนะครับ ก็ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงห้าสิบห้า นาที ตอนแรกจะนั่งรอให้มัน เก้าโมงก็ไม่เอาลงเลยนะครับ เวลาอะไรก็ ผมผมชอบดูอะไรที่มันเลขสวยๆเนาะ อ่าก็วันนี้เอาไม้ไซส์กระถาง ห้าต้น ห้าร้อย นะครับ ลูกไม้ใหม่ ดอกตัวใหม่ นะครับ แล้วก็ลูกไม้ม่วงนะครับ โอ้ ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า โกลเด้นเยีย ระฆังทอง ตัวดอกหอมนะครับ ก็เอามา มีไซส์ ห้าต้น ห้าร้อย มีตอลีลา สามต้น ห้าร้อย แล้วก็มีไซส์ แปด นิ้วเต็ม ผมขาย สองต้น ห้าร้อย นะ แปด นิ้วเต็มรอบนี้เดี๋ยวใครเห็นก็จะรู้ว่าผม ผมแบบ ผม เพราะอะไรมันผมถึงต้องขาย สองต้น ห้าร้อย เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องไปขึ้นกระถาง สิบเอ็ด นิ้วแล้ว แต่ว่ามันติดดอก ผม ผมว่าจะเปลี่ยนไปก่อน แล้วมัน เอ้ย มันแทงดอกนี่หว่า ผมก็เลยเอาไว้ก่อน แล้วก็เอามาขายเป็น เป็น เป็นแบบ สองต้น ห้าร้อย แต่ว่ามันเต็มมาก มันสวย มันสวย อ่ะ มาเลยดีกว่า เพราะว่ามันมีหลาย หลายชุดนี่ ตัวนี้นะครับนี่ คล้ายๆโพไซดอนนะครับ แต่มันมีสองชั้น นี่ ก็ไม่ใช่ไม้ใหม่อะไรหรอก อันนี้เป็นไม้แบบหายาก ไม้เก็บ ไม้เก็บนะครับ ชุดที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนะครับ อึ๊บ ไปทางนี้ อึ๊บ ชุดที่หนึ่งต้นที่สองนี่เป็นลูกไม้ม่วงตัวนี้นะครับนี่ เป็นตัวดอกม่วงตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวผม ผมตั้งกล้องเตี้ยไป พอมันไม้ต้นสูง มัน มันไม่ใช่ไม้ มันไม่ใช่ไม้ต้นเล็กอะมันเป็นไม้ต้นสูง กิ่งก้านขวดมัน มันจะไปขึ้นแปดนิ้วแล้วผมไม่ได้ขึ้นไง เพราะว่าผมมัวแต่ยุ่งกับ ง่วนกับ เอ่อ ไป ไป ไปที่สวนใหม่ไง ไปยุ่งกับง่วนไปทำที่สวนใหม่ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายไม้ไม่มีเวลาอะไรนี่ครับ ต้นที่หนึ่ง เอ่อ ต้นที่สองในชุดที่หนึ่ง เป็นลูกไม้ม่วงตัวนี้นะครับ ลูกไม้ม่วงตัวนี้นะครับ โหกิ่งก้านนี่โขดนี่เต็มแล้วไปจริงๆแล้วมันอยู่กระถางแปดนิ้วแล้วแหละนะครับเนี่ย แต่ว่าผมไม่มีเวลาทำอะผมไปทำอยู่แต่ที่สวนนู้นเนี่ยกำลังขยับเอาไม้ลง วันสองวันนี้เอาไม้ลงแล้วกำลังให้ช่างเขากั้นรั้วเพิ่ม กระถางลูกค้าต้องระวังนะครับ กระถางตรงเนี้ยมันมันคม บาดมือแล้ว ผมจึงต้องใส่ถุงมือตลอด แล้วบางทีมือผมเป็นแผลแล้วมันมีปุ๋ยที่ผมโรยไว้อะมันละลายบางทีมันเข้าไปในแผลแล้วมันอักเสบมันบวม นิ้วมันบวมแบบเป็นแผล ผมก็ต้องระวังหน่อยนี่ครับ ต้นที่สามนี่เป็นลูกไม้นี่นี่นี่ดอกตัวใหม่นี่ ยังไม่มีชื่อนะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบตั้งชื่อเพราะๆขอเพราะๆนะ ขอเพราะๆเลยเพราะ สวยมากนะครับ ชุดที่หนึ่งต้นที่สามนะครับเนี่ยสวยมาก เนี่ยไม้มันเต็มกระถางอย่างนี้แล้วนะครับ นี่มันต้องไปขึ้นแปดนิ้วแล้วนะครับ ผมก็ยังขายเนี่ยผมขายราคานี้แหละ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ไม้มันเต็มกระถางหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมบางขายตั้งต้นละห้าร้อยนี่ดู ดูโขดมันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ลองเนี่ยในดินนี่ ในดินนี่แทบจะไม่มีเครื่องปลูกแล้วนะเนี่ยเนี่ยไม้มันทะลุกระถางทะลุตูด นี่อันนี้เป็นตัวนี้นะครับเป็นไม้เพี้ยนเป็นไม้เพี้ยนนะครับนี่ใครที่จะเอาไปเสียบต่อมันเป็นสองชั้นแหละนะครับแต่มันไม่เต็มนี่ครับ ใครที่เอาไปเสียบต่อได้เลยนะครับกิ่งยาวแล้วนะครับเนี่ยต้นที่อุ้ยลืมเขียนอีก ต้นที่สี่ในชุดที่หนึ่งนะครับต้นที่สี่ในชุดที่หนึ่ง อ่ะ ต้นที่ห้าในชุดที่หนึ่งนี่เป็นแสงแสงจันทร์แสงจันทร์หรือคาราเมลที่ผมไม่เรียกคาราเมลเพราะว่า คาราเมลมันเป็นชื่อของสวนไหนเขาตั้งก็ไม่รู้แต่ ต้นกำเนิดมันอ่ะผมถามคุณน้าก็คือผมขอแบบว่าคุณน้าครับผมขอชื่อแสงจันทร์ได้ไหมอันนี้สวยมากเขาบอกเออแสงจันทร์เพราะตั้งชื่อแสงจันทร์เลย อ่าผมก็เลยอืมผมตั้งชื่อแสงจันทร์นะครับ เพราะว่ามันดูมันดูเหมือนแสงจันทร์มันดูเหมือนแสงจันทร์ แสงจันทร์เนี่ยเงยมองเลยครับจะเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็ใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ผมเรียกแสงจันทร์นะครับอืมผมจะตั้งชื่อประมาณนี้นะครับ ก็ห้าต้นห้าร้อยครับขอค่าส่งหกสิบนะครับชุดที่หนึ่งผ่านไป ชุดที่สองเดี๋ยวดมก่อน อ่าเป็นลูกไม้ดอกหอมนะครับเพราะตัวดอกหอมมันจะมีตัวหอมกับไม่หอมด้วยชุดที่โอ้ เขียนผิดอีกแล้ว ชุดที่สองนะครับชุดที่สอง นี่ตัวดอกหอมนะชุดตัวดอกหอม มันจะมีบางบางบางต้นก็ไม่หอมนะบางต้นบางกิ่งก็ไม่หอมมันขึ้นอยู่กับ อะไรก็ไม่รู้ว่าบางทีบางกิ่งบางต้นก็ไม่หอม นี่ ชุดที่สองต้นที่สองนะครับเป็นลูกไม้ตัวใหม่ ดอกตัวใหม่สวยมากนะครับตัวใหม่สวยมาก ที่สองต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองเป็นลูกไม้ตัวใหม่ ชุดที่สองต้นที่สามนี้เป็นไง นี่ ชมพูผีเสื้อเนี่ยพอมันอยู่กับต้นเล็กและดอกมันบานนี่นี่คือนี่คือบานสมบูรณ์แบบนะ นี่คือบานแบบเขาเรียกไม้เต็มฟอร์มเนี่ยดอกแรกเนี่ยบานสมบูรณ์แบบไม้เต็มฟอร์มนะครับเนี่ย ชุดที่สองต้นที่สามนะครับกิ่งก้านทรงดีโขดดีครับเนี่ยไม้มันต้องไปขึ้นแปดนิ้วหมดแล้วผมไม่มีเวลาทำผมมีเวลาถ่ายกระถางก็ขายมันอย่างนี้แหละนะครับผมมีเวลาถ่ายกระถางลูกค้าก็จะรู้เนี่ยครับทุกต้นเต็ม <laughs> รากเต็มกระถางหมดแล้ว นะครับลูกค้าที่ประจำอาจจะรู้ว่าไม้ผมมันนี่โกลเด้นเยียนะครับโกลเด้นเยียชุดที่สองต้นที่สี่นะครับ เนี่ยเห็นโขดมาอย่างนี้เหอะในดินนี่เพียบนะครับ เนี่ยเต็มแล้วเนี่ยล้นตูดกระถางแล้วนะครับชุดที่สองต้นที่สี่ ไม่ต้องคิดมากเลยครับว่าทำไมบางขายราคานี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ขายของแพงขึ้นเหรอไม่ใช่ครับจริงๆไม้มันต้องไปไปอีกอีกไซส์นึงแล้วผมก็ยังขายเท่าเดิมอยู่เนี่ยนี่ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ทองหยอดนะครับอันนี้ทองหยอด นี่ ชุดที่สองต้นที่ห้านะครับชุดที่สองต้นที่ห้า ต้นที่ห้า ครับอ่ะชุดที่สามต้นที่หนึ่งนี่ ชมพูผีเสื้อเป็นจังได นี่ชุดสามต้นที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากเลยครับสวย พูดได้คำเดียวเลยครับสวยกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับไม้พร้อมไม้พร้อมนะครับกล้องมันมืดไหม คือวันนี้ฟ้ามันเป็นน้ำครับฝนตกฝนตกเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย นะครับต้นไม้ก็ดอกจะเซียวๆหน่อยเพราะแต่มันลงไม่หนักก็ยังไม่เป็นไรนี่ชุดที่สามต้นที่สองนะครับเป็นขาว เป็นขาว สวยมากเลยขาวศิวานนท์ แต่จริงๆแล้วขาวศิวานนท์มันก็ไม่ได้บานขนาดนี้นะ หรือว่ามันพอมันได้ปุ๋ยได้อะไรมันก็แบบบานเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชุดที่สามต้นที่สองนะครับ ชุดที่สามต้นที่สามนะครับเป็นดอกตัวใหม่ชมพูตัวใหม่ชมพูตัวใหม่นี่ผมเสียบไว้ดอกเพิ่งมาดอกมาพร้อมกันเลยนะครับผมก็เลยปล่อยเลย ครับชุดที่สามต้นที่สาม สวยมากสวยมากยังไม่มีชื่อนะครับก็ลูกค้าไปตั้งชื่อเพราะๆเลย ตั้งชื่อเพราะๆเลย ครับที่สามต้นที่สี่นี่ แสงทองแสงทองจริงๆเห็นไหมเนี่ยผมจะตั้งชื่อแบบนี้คืออิงกับเรื่องจริงอะครับเป็นสิริมงคลเป็นอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ที่สามต้นที่สี่กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีนี่ครับทะลุกระถาง ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยบางไม้ต้นเล็กหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมดูแล้วครับผมดูแล้วผมถึงขายราคานี้ นะครับ ชุดที่ สามต้นที่ห้า นี่ที่ผมจะให้ดูอะไรนะ ตัวนี้ลูกไม้ตัวนี้ไหม นี่ข้างหนึ่งเป็นเหลืองอย่างนี้นะครับอ่า อีกข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับนี่นี่คือกิ่งเดียวกันช่อเดียวกันทุกอย่างเดียวกันนะครับนี่ เนี่ย แล้วแบบคนที่บอกว่าเออถ้าไม่เหมือนไม่เหมือนแบบนี้คือไม่ใช่คือแบบต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยช่อเดียวกันเนี่ยแต่เป็นสองอย่างเนี่ยเหมือนดอกคนละต้นคนละแบบคนละอย่างกันเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม้สีอะครับมันหลากหลายมากเลยบางทีการกินปุ๋ยของต้นน่ะตัวต้นตอเนี่ย กินปุ๋ยขึ้นมาเนี่ย ก็เพี้ยนไปอีกอย่างหนึ่งบางทีในกิ่งในช่อเนี่ยมันก็จะมีความเพี้ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเอาแน่เอานอนกับไม้สีไม่ได้หรอกครับใครบอกว่าต้องสีนี้ดอกนี้ชื่อนี้ต้องแบบนี้เท่านั้นเนี่ย เนี่ยช่อเดียวกัน ช่อเดียวกันนะครับนี่แต่คนละอย่างกันเลยเหมือนไม้คนละต้นเห็นไหม เนี่ย ใครที่บอกว่าต้นแท้ต้องสีนี้นะของแท้ต้องอย่างนี้นะ ไม่ใช่ครับคือ คนคนนั้นน่ะผมก็พูดแบบไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ว่าอะไรกันหรอกนะคือคนคนนั้นต้องไปเลี้ยงไม้สีเพิ่มนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดของมัน บางทีกิ่ง ขึ้นมากิ่งเดียวกันอย่างเงี้ยแตกเป็นสามกิ่งเงี้ยสามกิ่งเงี้ยยังคนละสีกันเลยยังคนมีความเพี้ยนแบบเนี้ย เขาก็เขาก็เสียบกิ่งที่เพี้ยนไปต่อไปต่อต้นใหม่ก็จะเป็นดอกใหม่นะครับนี่อันนี้เห็นเห็นเลยนี่คือช่อเดียวกันนะครับแต่นี่ฝั่งนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้มันก็คือ Golden Year นะครับเนี่ยมันคือ Golden Year แต่อันนี้มันก็จะเพี้ยนไปอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม เนี่ยครับมันมันจะมีความเพี้ยนอย่างนี้เพราะฉะนั้น อ้อไม่ใช่ดอกสีนี้แต่ทำไมชื่อนี้อย่างเงี้ยมันมีความเพี้ยนของมันเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางก่อนกระถางแตก นั่งเป็นสองใบแล้วกัน ชุดที่ชุดที่สามผ่านไปแล้วเนาะ ชุดที่สาม มาชุดที่สี่ชุดที่สี่เลยดีกว่ามันจะมืดๆหน่อยนะวันนี้ใช่ไหมเพราะฟ้ามันสีมันมืด ผมก็ เอาตามนั้นแหละ นี่ที่อยู่กับต้นใหญ่ แดงดำตัวนี้นี่ก็ไม่มีชื่อนะนี่ก็เป็นลูกไม้ใหม่นี่ไม่มีชื่อนะ นี่ไม่มีชื่อเลย เดี๋ยวผมเพิ่มแสงหน่อยดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่ามันมืดมากมันมืดจนตัวผมเองเนี่ยมองมองมองในกล้องไม่เห็น ครับผมขอเพิ่มนิดนึงนะ เพื่อว่าให้ให้ผมอ่ะ ผมมาเห็นให้ผมมาเห็นใช่ไหม อืมเป็นลูกไม้ตัวนี้นะครับลูกไม้ตัวนี้ กิ่งก้านดีทรงดีโขดใหญ่ครับนี่เป็นลูกไม้ตัวนี้นะเห็นเห็นชัดๆเลยนี่ นะครับชุดที่สี่ต้นที่หนึ่งนะครับชุดที่สี่ต้นที่หนึ่ง ลืมซื้อปากกาเมจิก สี่ต้นที่หนึ่งวางตรงไหนดี สี่ต้นที่หนึ่ง ชุดที่สี่ต้นที่สอง <laughs> อันนี้ก็มีต้นเดียวนี่ครับตัวนี้ ต้นเดียวมันก็มีชื่อแต่มันเป็นไม้แบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกจริงมันจะจะเหลืองกว่านี้ แต่แต่อันเนี้ยเป็นสีชมพูกว่านี้มีกิ่งเดียวด้วยผมเสียบมาเนี่ยได้กิ่งเดียวด้วยใครจะเอาก็เอาไปเลยมันดอกบานแล้วผมขายหมดอ่ะ ชั่วโมงนี้อยากได้ตังค์ครับอืมชุดที่สี่ต้นที่สองนะครับนี่มีกิ่งเดียวด้วยแบบนี้นะแล้วเป็นสีเพี้ยนอย่างนี้ออกชมพูเยอะ นะครับชุดที่สี่ต้นที่สอง ชุดที่สี่ต้นที่สามนี่ชมพูซับเจริญนี่นี่ใครจะเอาไปเสียบนี่ได้เลยนี่ผมเสียบไว้นะครับนี่ พอบางทีผมให้ลูกค้าไปแต่กิ่งอ่ะพอไปอ่ะลูกค้าทำไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่ชำก่อนไม่อะไรเอาไปเสียบเลยอ่ะมันจะไม่ค่อยติด เพราะว่ากิ่งมันเดินทาง สามสี่ วันแล้วนะครับแล้วก็มันจะไม่ค่อยติดแล้วบางบางคนลูกค้าตัดข้อซะแบบยาวเบื่อเลย นะครับคือถ้าเอาแต่กิ่งไปชำอ่ะหนึ่ง หนึ่งนะครับไปถึงอ่ะล้างน้ำสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็แล้วก็แล้วก็ เช็ดมีดเช็ดอะไรให้สะอาดแล้วก็ ตรงข้อที่ตัดตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับหัวก็ตัดทิ้งไปเลยเหลือแต่ตรงกลางเนี่ยใช้ได้ตรงกลางนะครับบางคนนี่เอาไปแล้วแล้วก็ตัดอ่ะถ้านั่งแท่นอ่ะไม่ต้องสองตาก็พอครับสองตานิดเดียวพอไม่ต้องยาวพอยาวมากมันเสีย นะครับนี่แต่ถ้าไปอย่างเงี้ยคือเราจะเราใช้แค่ไหนเราก็ตัดแค่นั้นมันก็ยังเหลือต้นไงเพราะมันมันติดแล้วมันทุกอย่างมันสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ชมพูซับเจริญนะครับ สวยมากสวยมาก ต้นที่อะไรเนี่ยต้นที่สามในชุดที่สี่นะครับ โอ้สิบสองนาทีละ คุยมากก็ไม่ดีเวลาไม่ทัน ลงเวลานานก็ไม่ดีลูกค้าเห็นแล้วก็เบื่อ ระฆังทอง อ่า ใหญ่มากหญ้าขึ้นแล้ว เนี่ยไม้มันต้องอยู่กระถางแปดนิ้วหมดแล้วผมก็ขายไปขายไปเลย นะครับชุดที่ต้นที่สี่ในชุดที่สี่นะครับนี่นะครับผมก็ขายออกไปเลย นี่ นี่ชมพูตัวนี้เป็นไง ไงสวยไหม นี่เป็นลูกไม้นะเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะนี่นี่ก็จะออกมาต่อจากชมพูตัวนั้นแหละนี่ครับชุดที่ต้นที่ต้นที่ห้านะครับชุดที่สี่ต้นที่ห้านี่ นี่ก็คือดอกแรกต้นแรกนะครับนี่นี่ก็จะตามมานี่ก็จะตามมานะครับนี่ใครจะเอาไปไว้ก่อนก็เอาไปเลยนะครับ ที่สี่ มา ชุดที่ห้า นี่ครับปล่อยปล่อยลูกไม้ตัวใหม่ชุดที่ห้านี่ชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งปล่อยลูกไม้ตัวใหม่เลยนี่ชุดที่ห้าต้นที่หนึ่ง อ่าปล่อยลูกไม้ตัวใหม่เลยนะครับเนี่ย ชมพูตัวนี้นะครับ สวยมากหวานเจี๊ยบ ตั้งชื่อได้เลยครับ อืม หวานเป็นน้ำตาลเลยนี่ชุดที่ห้าต้นที่สองนี่ใยไหมนี่ ต้นที่สอง นี่นี่ขนาดไม้แบบสองปีแล้วนะยังสวยอยู่เลยเนี่ย ต้นที่สอง สองปีแล้วนะ ต้นที่สอง ชุดที่ห้าต้นที่สามเป็นขาว ต้นที่สามเป็นขาว ลากวิ่งเต็มกระถางแล้วนะครับนี่ ทะลุตูดแล้วเห็นไหมลากลงมาเลยชุดที่ห้าต้นที่สามนะครับ เป็นขาว สวย ชุดที่ห้าต้นที่สี่ โอ้แดงตัวนี้นะครับแดงสุขใจชุดที่ห้าต้นที่สี่นะครับ เป็นแดงสุขใจนะครับชุดที่ห้าต้นที่สี่ ไม้มันต้องเปลี่ยนกระถางหมดแล้วนี่ชุดที่ห้าต้นที่ห้า นี่เป็นชมพูตัวใหม่นะครับชุดที่ห้าต้นที่ห้าเป็นชมพูตัวใหม่ดู สวยกริบสวยกริบ นี่ ต้นที่ห้า สวยกริบสวยกริบไปเลื่อนก่อน ชุดที่หก นี่เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชันสาม แดงพญาเพิ่มทรัพย์เดี๋ยวผมเลื่อนก่อนผมจะได้แบบง่ายๆหน่อยไม่งั้นหมุนไปหมุนมาเวียนหัว นี่เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชันสามนะครับชุดที่หกต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่หนึ่ง หกต้นที่หนึ่งเนี่ย อันนี้ ต่อกลมดิกเลยเหมือนลูกฟักเลย ม่วงตัวนี้ม่วงลูกไม้ นี่ นี่ใหญ่ๆเอาไปโลด ที่หกต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนะครับ อ่ะชุดที่หกต้นที่สองอ่าชุดที่หกต้นที่สามนี่พญาเพิ่มทรัพย์ อันนี้เป็นตอลีลาด้วยนะเนี่ย <laughs> ยืนเหมือนม้าเลยมีสี่ขานี่หนึ่ง นี่ใครจะเอาไว้เยอะก็ได้นี่เหมือนม้าเลยเหมือนม้ากบๆนี่นี่ดูข้างนี้ดูข้างนี้นี่นี่เป็นไง เออนี่ เพิ่มทรัพย์ชุดที่หก ชุดที่หกต้นที่สี่นี่ดอกตัวใหม่ ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่สวยนี่ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับชุดที่หกต้นที่สี่นะครับ ชุดที่หกต้นที่ห้า อ่านี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับกับตอลีลานะครับชุดที่หกต้นที่ห้า ใครที่ชอบทำตอลีลาเนี่ยเนี่ย เนี่ยไม้มันก็จะแบบเนี่ยมีหลงไปบ้างมีอะไรไปบ้างเนี่ยผมไม่คัดออกหรอกผมติดดอกผมก็ขายเลย นะครับชุดที่หกต้นที่ห้านะครับเนี่ย มีหกชุด ก็ห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบบาทนะครับ รับรับสองชุดแถมหนึ่งต้นคิดค่าส่งร้อยเดียวนะครับ เอ่อรับรับสองชุดแถมหนึ่งต้นคิดค่าส่งร้อยเดียวใครรับเหมาหมดนี่ ใครรับเหมาหมดนี่นะครับขอค่าส่ง สองร้อยห้าสิบนะครับใครรับเหมาหมดนี้ทั้งหกชุดขอค่าส่งสองร้อยห้าสิบแถมให้อีก สามอืมไม่เอาสามมันน้อยไปแถมให้อีกสี่ต้นนะครับเนี่ย ใครรับเหมาทั้งหมดหกชุดนี้ขอค่าส่งสองร้อยห้าสิบแถมให้อีกสี่ต้นนะครับไซส์แบบนี้เลยนะครับรับสองชุดแถมหนึ่งต้นนะครับขอค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับรับหมดทั้ง หก ชุดเนี่ยแถมให้อีกสี่ต้นขอค่าส่งสองร้อยห้าสิบนะครับท่านใดสนใจทักทายมานะครับอ่ะมาเอาตอลีลามั่ง สามต้นห้าร้อยนี่ดอกตัวใหม่ อืมดูตอลีลาด้วยโอ้ย เนี่ย เนี่ยมันฟุกเจอก็เอาไปนะครับอันนี้คือพูดพูดกันภาษาไทยดีกว่าไม่ต้องภาษาอะไรหรอกภาษาไทยไม่ต้องมีอิงกับอะไรทั้งนั้นเนี่ยมันฟุกเจอก็เอาไปเนี่ยผมเดินดูมันฟุกเจอผมก็เอาไปนะครับเนี่ยผมจะไปทำเองก็ตอลีลาผมมันมีเยอะแล้วนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับตอลีลาสามต้นห้าร้อยชุดที่หนึ่งนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นไฉไลนะนี่ดู ดูโขดนี่โอ้โหล้นล้นอ่ะนี่ดูตอลีลานี่ตอลีลานี่ดูเป็นไงสวยมากสวยมากเนี่ยนี่นี่ ชุดที่หนึ่งนะครับสามต้นห้าร้อยชุดที่หนึ่งตอลีลานะครับ ที่วางก่อน ที่วางที่มันไม่เกะกะวางตรงนี้ก่อน แดงตัวนี้นะครับนี่นี่อันนี้สูงเลยนะอันนี้ยืนยืนสูงนี่สามต้นห้าร้อยชุดที่หนึ่งนี่ยืนสูงเลย ยืนสูงเป็นมังกรพุ่งเลยนี่มีหน้าหน้าทองตรงนี้ด้วยนี่ดู แต้มทองให้ด้วยนี่ ชุดที่หนึ่งนะครับสามต้นห้าร้อยนี่เป็นแดงตัวนี้ เป็นแดงลูกไม้นะ อืม มีไม่กี่ต้นมีสิบกว่าต้นมั้งหมดแล้วหมดเลย สวยมากสวยมากเนี่ย นะครับเป็นตอลีลานะครับสามต้นห้าร้อยชุดที่หนึ่งนะครับโอ้โหลีลาลากลีลาทรงลีลาโขดสวยต้นสูง นะครับเนี่ยไป ชุดที่สองไป นี่ผมก็เพิ่งเปิดเปิดโขดได้เห็นเลยว่ามันเป็นตอลีลาหมู่ นี่เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสองนะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสองนะครับจำนวนหน่อย นะครับนี่เป็นตอลีลาแบบนี้นะครับนี่ ตอลีลานะครับ ทรงเอี้ยวๆต้นที่สองนี่ อ่าเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับนี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับนี่ นี่ผมเปิดให้เห็นเลยนะครับ นี่ เป็นตอลีลาแบบนี้นะครับนี่นี่เอาไปทำเป็นนั่งยาวๆแล้วก็ ขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ครับสวยมากสวยมาก นะครับเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับตัวนี้ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับนี่ นี่ต้นที่สองในชุดที่สองนะครับตอลีลานะครับ ต้นที่สาม อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่พระรถเมลีก็อาทิตย์ทรงกฎครับอันนี้นี่อันนี้งออย่างนี้นะครับงอบิดอย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่ นี่ นี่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 ทรงนี้ทรงนี้นะครับ นี่ ชุดที่สองต้นที่สามนะครับเป็นเหลืองอ่าเป็น ไม่พระรถมาลีก็อาทิตย์ทรงกฎเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมพอเห็นอย่างนี้มันเหมือนกันหมดอ่ะผมไม่รู้หรอกมันคืออะไรกันแน่สองอย่างนี้มันคล้ายกัน อ่ามา เดี๋ยวจะบอกว่า ตอนที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าทำไมผมถึงขายสองต้นห้าร้อยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนี่นี่ตัวดอกหอมนะ แล้วก็เต็มกระถางนะจริงๆแล้วมันต้องไปขึ้นแปดเอ้ยมันต้องไปขึ้นสิบเอ็ดนิ้วแล้วเห็นไหม มันเต็มหมดแล้วนะครับมันเต็มหมดแล้วแต่ว่าดอกมันมาก่อน ผมก็เลยแบบเป้เอาไปเลยนะครับก็เป็นสองต้นห้าร้อยนะครับอันนี้เป็นตัวดอกหอมนะครับขวดใหญ่ๆชุดที่หนึ่งนะ ชุดที่หนึ่งในสองต้นห้าร้อยนะครับชุดที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนะครับสองต้นห้าร้อย อ่ะม่วงดำนี่ ชุดที่หนึ่งต้นที่สองนะครับเป็นม่วงดำนะครับดูกิ่งก้านทรงดู ดูดอกนี่ม่วงดำนะครับม่วงดำ ม่วงไต้หวันหรือม่วงดำนะครับนี่ดูเสียบหนึ่งสองสามสี่ห้าด้วยนี่มันต้องไปขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วแล้ว นะครับนี่ผมขายเป็นกระถางแปดนิ้วขายสองต้นห้าร้อยนี่ ม่วงดำนะนี่ชุดที่สองต้นที่สองนะครับ ใครชอบก็เอาไปนะครับนี่ ชุดที่สองเฮ้ย ผิดละตะกี้ชุดที่หนึ่ง อ๋อ ชุดที่หนึ่งเป็นดอกหอมกับชุดที่หนึ่งเป็นดอกหอมกับม่วงดำนะชุดที่หนึ่งมีสองต้นชุดที่สองนะครับเป็นขาวตัวนี้นะครับดูโขดใหญ่ๆเลยเสียบห้าเสียบสี่นะครับชุดที่สองต้นที่หนึ่งนะครับมีสองชุดแหละ นอกนั้นไม้ก็ถ่ายขึ้นหมดแล้วให้ดอกแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆน่าจะขายกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ชุดที่สองต้นที่หนึ่ง นี่แล้วก็ลูกไม้ตัวนี้นี่ชุดที่สองต้นที่สองนี่เป็นลูกไม้ตัวนี้ เป็นดอกม่วงม่วงแดงอันนี้นะครับสวยมาก ผมใบมันก็เยอะเหลือเกินนี่ผมเด็ดให้ดูเลยเนี่ย นี่ นี่ดูสวยมากสวยมากเนี่ย ดอกเป็นกระจับ ดอกบานแล้วไม่ตกเพราะดอกมันสั้นไอ้กลวยดอกมันสั้นแล้วก็นี่สีจัดนี้นะนี่แถบ แถบคาดนี่ชัดๆเป็นสีม่วงนะ เป็นสีม่วง ข้างในเป็นสีแดง ไอ้แถบคาดเป็นสีแดงเข้มขอบ ขอบดอกข้างนอกนี่เป็นสีดำเลยนะขอบขอบเนี่ย นี่ผมค่อยๆคลี่ให้ดูนี่ นี่ต้นนี้สวยมากสวยมากครับนี่ ครับนี่ต้นที่สองในชุดที่สองนะครับ ก็ขายสองต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบครับนี่ ต้นใหญ่ๆอ้วนๆทะลุตูด ทะลุตูดทุกทุกต้นทะลุตูดจริงๆมันต้องไปเปลี่ยนกระถางที่เป็นนิ้วแล้วผมไม่มีเวลาทำ ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาวันนี้ก็มีเท่านี้ครับวันนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยว เดี๋ยวสักช่วงบ่ายๆเดี๋ยวผมจะลงขายไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วมีนะครับติดดอกแล้วนะครับติดดอกแล้วช่วงบ่ายๆผมจะลงขายก็ไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็ต้นละสี่ร้อยนะครับ ต้นละสี่ร้อยก็สามต้นพันนะครับอ้อมีไซส์กระถางสิบหกนิ้วอยู่ต้นนึงยังไม่ไปเลย ตัวนี้นี่ ใหญ่ๆนี่ ดูโขดก่อน เนี่ยไซส์กระถางสิบหกเอ้ยไม่ใช่ไซส์กระถางสิบแปด นะครับหรือกระถางปี๊บอะไรเนี่ยนะครับเนี่ย กระถางถ้าผมขึ้นกระถางปี๊บก็ขายต้นละพันน่ะเนี่ยเนี่ย เป็นนี่นี่ เห็นไหมนี่ ทรัพย์เศรษฐีนะครับทรัพย์เศรษฐีกับระฆังทองนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมผมเด็ดดอกให้ดูดีกว่า เป็นทรัพย์เศรษฐีกับระฆังทองนะครับผมเด็ดดอกเลย ต้นใหญ่มาก นี่ ต้นใหญ่มากกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีมากนะครับ ใหญ่ขึ้นกระถางปี๊บอะผมขายต้นละพันอ่ะอันนี้ผมขายแปดร้อยเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับเป็นระฆังทอง กับทรัพย์เศรษฐีนะครับเนี่ยเป็นสองสีในต้นเดียวนะครับมีสีต่อด้วยก็จะเป็นสามสีครับนี่ เป็นระฆังทองกับทรัพย์เศรษฐีเนี้ยตะเกียอยู่ในกระถาง สิบแปดนิ้วนะครับเนี่ย สิบแปดนิ้วก้นตื้นหรือไปขึ้นกระถางปี๊บ ผมขายแปดร้อยขอค่าส่งแปดสิบนะครับต้นนั้นใหญ่มากใหญ่มากไปขึ้นแปดนิ้วก็ไอ้ไปขึ้นกระถางปี๊บก็ต้นละพันแล้ว นะครับนี่ นี่ครับมีระฆังทองกับทรัพย์เศรษฐีนะครับสองสี ต้นนั้นนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมายังอยู่ยังอยู่สองวันละ ใครที่จะซื้อไม้แบบไม้ไม่แพงแล้วก็กิ่งก้านทรงสวยๆดอกสองสีด้วยรวมสีตอเป็นสามสีด้วย ก็ทักทายมาเลยครับสำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจและความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้น ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับแล้วก็ความซื่อสัตย์และจริงใจนั้นจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับทั้ง สามสี่ อย่างเนี้ยถ้าคุณยึดถือไว้อะพระเจ้าจะดูแลคุณเอง นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเข้าข้างช่วยเหลือคุณเองแล้วก็ธรรมชาติจะปกป้องคุณเองนะครับโดยที่ ของวันนี้ใครทำใครได้เนาะก็รู้ๆกันอยู่นะครับใครทำอะไรไว้ก็ได้นั่นนะครับคุณจะไปโกงกินใครจะคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์และจริงใจถ้าคุณไม่รู้จักความกตัญญูรู้คุณคุณบิดผิวคุณอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยชีวิตคุณก็จะไม่มีเจริญถ้าคุณซื่อสัตย์และจริงใจเข้าไว้กตัญญูรู้คุณคนเข้าไว้ มันไม่เกี่ยวหรอกว่า จะกตัญญูรู้คุณคนกับใครคนที่ช่วยเหลือคุณน่ะคุณกตัญญูรู้คุณคนเขาน่ะธรรมชาติพระเจ้าพระเจ้าต้องใช้คำว่าพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติจะดูแลปกป้องและรักษาและดูแลให้คุณไม่ลำบากถึงคุณจะลำบากคุณก็ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ชีวิตจะดีและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ